สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอถามคนละหนึ่งคำถามได้ไหมคะ ขอถามทุกคนว่าสาเหตุที่จะเป็นตัวการทำให้เราเกิดสิวอะที่เราคาดไม่ถึงเลยหนึ่งอย่าง ทุกคนคิดว่าอะไรคะ เดี๋ยวใครตอบถูกมากสุดในไลฟ์นี้เอาแบบตอบถูกคล้ายคลึงกันที่สุด เดี๋ยวรับรางวัลไปเลยดีไหมในไลฟ์นี้คำถามก็คือว่าอยากถามทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้ถามว่ามีหนึ่งสาเหตุของการเกิดสิวที่หลายคนมักจะนึกไม่ถึง หลายคนมักจะไปตามหาอะไรต่างๆมาเพื่อจะทำให้สิวหายนู่นนี่นั่น แต่หลายคนลืมนึกข้อนี้ไป แต่เมื่อเราลืมนึกข้อนี้ทำให้เราไม่ได้ดูแลผิวในข้อทำให้เราไม่ได้แก้ไขปัญหาในข้อนี้ ก็เลยทำให้สิวเราไม่หาย ทุกคนคิดว่าข้อนี้คืออะไรคะ สวัสดีค่ะคุณป้อม สวัสดีค่ะคุณอรชา คุณอู ทุกคนคิดว่าข้อนี้คืออะไรเอ่ย เป็นหนึ่งข้อที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ ที่หลายคนมักจะคาดไม่ถึง ทุกคนคะวิวมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนว่า คือช่วงนี้เนี่ยเราได้ข่าวว่าโควิดกำลังกลับมาระบาดเนาะ ดังนั้นเนี่ย WELPANO จึงเห็นความสำคัญแล้วก็อยากจะแบ่งปันชุมชนนะคะ ทุกคนที่ดูในไลฟ์นี้นะคะ ใครที่พอจะรู้จักแบบหน่วยงานที่แบบกระจายแอลกอฮอล์ไปตามจุดต่างๆ เช่นถ้าใครทำงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือว่า ทำงานอยู่ในแบบเป็นคุณครูที่โรงเรียนหรือเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆ หรือเป็นเจ้าหน้าที่องค์กรต่างๆ ที่อยากได้แอลกอฮอล์อยากรับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ WELPANO ผลิตแอลกอฮอล์มาล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ เราประกาศงวดนี้เป็นรอบที่ 3 ของการบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ ใครที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้อยู่เราก็อยากจะ เปิดรับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ เราเปิดบริจาคให้หน่วยงานละ 5 แกลลอน แกลลอนละ 1,000 ml นะคะ แต่ว่าถ้าหน่วยงานไหนมีคนเยอะนะคะ เราสามารถ request ได้หน่วยงานละ 10 แกลลอนก็ได้นะคะ ใครเข้ามาดูในไลฟ์นี้นะคะ คุณพิมพ์คำว่า รับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ ได้นะคะ เขียนว่ารับบริจาคแอลกอฮอล์ที่ใต้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานเขาจะติดต่อกลับไปเพื่อขอชื่อที่อยู่ในการ ส่งแอลกอฮอล์ไปนะคะ WELPANO ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะช่วยเหลือและแบ่งปันชุมชนนะคะ คืออย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้เนี่ยการใส่แมสก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอและทุกวันทุกคนต้องใส่แมสนะคะ แม้ว่าช่วงนี้คือหลายคนก็จะกลับมาแพ้แมสอีกนะคะ เรื่องที่2ก็คือ แอลกอฮอล์เราก็ยังเป็นจำเป็นต้องใช้อยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนที่ได้เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ ใครต้องการ รับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ WELPANO เราผลิตล็อตใหม่และเปิดบริจาคงวดนี้เป็นงวดที่3นะคะ ดังนั้นเนี่ยใครเข้ามาดูในไลฟ์เราต้องการที่จะรับแอลกอฮอล์ฟรีนะคะแจกฟรีนะคะ แต่ว่าขอแจกให้กันกับหน่วยงานเนาะ ขอแจกให้กับหน่วยงาน ดังนั้นทุกคนที่ได้ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะวิวฝากกดแชร์ไลฟ์ไปเพื่อเป็นการ กระจายข่าวสารนะคะ ให้ทุกคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนได้รู้กันนะคะ ใครทำงานเป็นคุณครูที่โรงเรียนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ พิมพ์สั้นๆนะคะคำว่า รับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ แล้วเดี๋ยว WELPANO จะติดต่อกลับไปเพื่อขอชื่อที่อยู่ในหน่วยงานนั้นๆ เพื่อส่งแอลกอฮอล์ไปให้ท่านนะคะ ช่วงนี้เราต้องช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แอลกอฮอล์เราต้องล้างมือกันนะคะ คุณตีทายคุณชาตรีนะคะ ทายมาท่านแรกเลยว่าท้องผูก คุณป้อมน่าจะเป็นเรื่องของผ้าขนหนูที่ใช้เช็ดหน้านะคะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่หลายคนก็ลืม คุณงามเนตรสวัสดีค่ะ ชอบบีบสิวจับหน้า จับสิ่งอะไรนะ ชอบสั่งซื้อครีมมาโดยไม่รู้ว่ามีสาร ทุกคนตอบดีมากนะคะ ตอบมาคนละหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อไหนเนี่ยจะเป็นข้อที่ เป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาแต่ว่ามักจะลืมกันข้อนี้นะคะคำถามก็คือถามว่า หนึ่งข้อที่จะเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวหรือเกิดปัญหาแบบผิวหมองหน้าโทรมนะคะ ข้อนี้แหละเรามักจะลืมกันแต่เรามักจะหาซื้อสกินแคร์ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ลืมดูข้อนี้ไปเราเรียกเลยว่าบางทีก็เป็นเส้นผมบังภูเขาเนาะคุณอังสนานะคะตอบดีนะคะ คือการทานของหวานอันนี้ก็เกี่ยวนะคะ การทานของหวานเนี่ยก็จะมีผลกระตุ้นนะคะ หลายท่านบอกว่าทานช็อกโกแลตแล้วสิวขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะความหวานในช็อกโกแลตต่างหากนะคะ ที่ทำให้เป็นตัวก่อสิวนะคะแต่เอาจริงๆเลยเรื่องของการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยค่ะ ว่าเราทานอันนี้แล้วเราสิวขึ้น ส่วนเพื่อนบางคนอาจจะทานแบบเดียวกับเรา แต่เขาหน้าใสกริ้งเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนว่าเราทานอันนี้เราเป็นอาหารก่อสิว เราทานอันนั้นเราเป็นอาหารก่อสิว ซึ่งอาหารเนี่ยแต่ละคนก็ต้องสังเกตตัวเองว่าเราทานอะไรแล้วสิวขึ้นนะคะ อันนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน คุณชุติมานะคะ นอนดึกนะเกี่ยวนะคะ นอนดึก แต่เรื่องของการนอนดึกหลายคนก็มักจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นข้อที่เลี่ยงไม่ได้นะคะ เป็นข้อที่เลี่ยงไม่ได้หลายคนบอกว่าทำงานดึกนะคะ ต้องขึ้นเวรดึกลงเช้าอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรื่องของการนอนดึกอะแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็มาดูแลโฟกัสในเรื่องของการดูแลเรื่องความสะอาดของผิว เรื่องของการใช้ผ้าขนหนู ใช่ค่ะจริงๆนะ การใช้ผ้าขนหนูเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้ผ้าผืนเดียวอะแล้วเช็ดตั้งแต่ผมเช็ดหน้าเช็ดตัวต่อ พอเช็ดตัวแห้งเสร็จเอากลับมาเช็ดหน้าต่อเช็ดผมต่อแบบนี้นะคะ นั่นแหละดังนั้นเนี่ยการใช้ผ้าขนหนูเนี่ยก็จะเป็นต้นเหตุอีกหนึ่งสาเหตุ แต่ว่าการใช้ผ้าขนหนูหลายคนก็มักจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่คำถามของเราในวันนี้ก็คือหลายคนลืมนึกข้อนี้ไป เป็นข้อที่หลายคนลืมนึก แล้วข้อนี้แหละจะเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวหรือปัญหาผิวต่างๆนะคะ ใครเข้ามาดูไลฟ์นะคะ ฝากกดแชร์ไลฟ์นะคะ เป็นไลฟ์ความรู้ แล้วก็ใครอยากได้รับบริจาคแอลกอฮอล์นะจ๊ะ พิมพ์ได้เลยนะคะว่ารับบริจาคนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะ ส่งไปให้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดรับบริจาครอบนี้เนี่ย ซึ่งแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มแล้วเนาะนะคะ รอบนี้เราผลิตมาประมาณเท่าไหร่นะ200 แกลลอน ใช่ค่ะ เราเปิดรับบริจาคนะคะ เดี๋ยวถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศหน้าเพจให้ทราบนะคะ แต่ส่วนที่เราเปิดบริจาคไป2งวดแรกกันเนี่ย อันนี้คือแต่ละที่ก็ได้รับกันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ค่ะ ได้ส่งมอบแอลกอฮอล์ไปให้กับหน่วยงานนะคะ หน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งโรงเรียน ทั้งหน่วยงานต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ เป็นอนามัยก็ได้รพสต.ก็ได้นะคะ ใครทำงานอยู่รพสต.นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะว่ารับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ เฉลยให้นะคะ วิวเฉลยให้นะคะ เดี๋ยวคนที่ตอบถูกในไลฟ์วันนี้นะคะ เดี๋ยวได้รับไปเลยนะคะ ให้เลือกนะคะว่าเราจะรับสูตรไหน ให้เลือกว่าเราจะรับสูตรไหน ว่าเราจะรับสูตรสีเหลือง หรือว่าเราจะรับสูตรสีม่วงนะคะ คนที่ตอบถูกจากในไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวตอนจบไลฟ์เดี๋ยวติดต่อรับรางวัลนะจ๊ะ ก็คือข้อที่หลายคนมักลืมในเรื่องของต้นเหตุของการเกิดปัญหาผิว นั่นก็คืออาการท้องผูกนะคะ แต่หลายคนเนี่ยไม่ได้ท้องผูก แต่ว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลา หรือบางทีเนี่ยมีอาการเหมือนลำไส้แปรปรวน ท้องผูกสลับท้องเสีย หรือว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ถ่ายหลายวัน แต่ว่าบทจะถ่ายก็ถ่ายติดต่อกันวันหนึ่งหลายหนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเลยอะสัญญาณเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สัญญาณเตือนในเรื่องของ แค่ผิวเรื่องสิวแค่นั้นนะคะ แต่เขายังเป็นตัวสัญญาณที่บ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายเรานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเลย แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะสังเกตว่าเชื้อโรคก็เยอะอะไรต่างๆ การติดต่อของโรคก็เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของภูมิคุ้มกันก็จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงเวลานี้นะคะ แล้ว2 item เนี่ยที่เข้ามาช่วยได้ดีมากๆ เราแต่ละคนที่ได้ลองซื้อไปทานกันในล็อตแรกแล้วก็ติดใจกันมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในไลฟ์นี้จะสรุปให้ฟังว่าตัวช่วยที่ทำให้เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วเมื่อเสริมภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยเขาจะช่วยดีท็อกด้วยค่ะทำให้ เอาเรียกได้ว่าคืออันนี้ไม่ใช่ยาระบาย ไม่ใช่ยาระบาย แต่เขาเป็นโปรไบโอติกและเป็นพรีไบโอติกที่ผสมกันแล้วนะคะ อยู่ในซองนี้ ใช่ค่ะ อยู่ในซองนี้นะคะ ส่วนใครที่ดูไลฟ์อยู่แล้วอยากจะให้ช่วยแนะนำหรือว่าใครที่มีปัญหาผิวอะไรที่กังวลใจมากที่สุดแล้วอยากให้ผิวดีขึ้นมากที่สุดนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ปัญหาผิวนั้นๆมาได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยแนะนำแต่ละท่านให้นะคะ โอเค อันนี้คือ ในซองนี้นะคะ อันนี้คือกล่องของสีเหลืองนะคะ อันนี้คือสีม่วงนะคะ มี2สูตร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าช่วยยังไงและดียังไงนะคะ คืออันนี้เราเรียกว่า Total Flora ซึ่ง Total Flora เนี่ยมีอยู่2สูตรนะคะ ซึ่งสูตรสีม่วงเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสูตร Silver นะคะ ซึ่งทั้ง2สูตรนี้จะประกอบไปด้วยทั้ง Probiotic และ Prebiotic เลยนะคะ คือในกระบวนการปรับสมดุลลำไส้ของเรานะคะ เอางี้ต้องเท้าความก่อนว่า คือจริงๆแล้วอ่ะในลำไส้เราอ่ะจะมีจุลินทรีย์นะคะ ที่ชื่อว่า Probiotic อยู่มีอยู่ทุกคนอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือ Probiotic อ่ะจะลดลงถ้าเราอ่ะไม่ได้ทานเติมเข้าไป หรือว่าเราขาดการทาน Prebiotic เข้าไป ก็จะทำให้จุลินทรีย์อ่ะที่มีประโยชน์กับร่างกายเราอ่ะลดลง พอลดลงปุ๊บก็จะส่งผลทำให้สมดุลในการขับถ่ายต่างๆเราอ่ะแปรปรวน เกิดเป็นอาการท้องผูก เกิดเป็นแบบเอะอะก็ป่วยง่าย ไหนใครเป็นไหมแบบเป็นภูมิแพ้ ป่วยง่ายแพ้นั่นแพ้นี่ มีอาการจามไออยู่บ่อยๆนะคะ อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยก็จามไอ เป็นภูมิแพ้ แต่ว่าบางทีอ่ะภูมิแพ้ส่งผลมาถึงแบบระบบ นอกจากระบบทางเดินหายใจแล้วอ่ะ ยังเป็นภูมิแพ้ทางผิวหนัง แพ้ง่าย แพ้นั่นแพ้นี่อยู่นะคะ ดังนั้นแนะนำเลยว่าถ้าเราเป็นภูมิแพ้แพ้ง่ายเนี่ยบางคนทานวิตามินซี อันนี้วิตามินซีก็ช่วยได้ เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยได้แล้วควรทานอย่างต่อเนื่องนะคะ วิตามินซีเนี่ยได้จากการที่เราทานวิตามินเข้าไป ทานอาหารเสริมเข้าไป แต่วิตามินซีเนี่ยยังมีอยู่สูงมาก ในพวกบรอกโคลีด้วยนะคะ ใช่ ฝรั่งด้วย วิตามินซีไม่ได้อยู่ในกับแค่พวกส้มมะนาวแค่นั้นนะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยก็มีวิตามินซีสูงมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราก็ทานได้นะคะ วิตามินซีได้จากการทานอาหารค่ะส่วน Total Flora เนี่ย ไม่ได้มีอยู่ในอาหารปกติทั่วไปที่เราทาน เราจะต้องทานจุลินทรีย์เติมเข้าไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายท่านจึงบอกว่าเมื่อได้ลองทาน Total Flora ลงไปทานเข้าไปแล้วสักประมาณติดต่อกันนะ 1-2 เดือนแรกเราทานเข้าไปจะรู้สึกเลยว่าเป็นตัวช่วยปรับสมดุลลำไส้เราได้ดีมาก ใช่ค่ะ หลายท่านกลับมารีวิวนะคะว่าเป็นตัวช่วยปรับสมดุลลำไส้เราได้ดีมาก เราก็ซื้อกันต่อเนื่อง เพราะว่าหาจุดสาเหตุเจอแล้วนะคะ เพราะว่าหลายท่านน่ะ ท้องผูกจึงเกิดสิว ท้องผูกจึงเกิดสิวนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยบอกว่าการที่เราอ่ะมีสมดุลของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่ดีอ่ะจะเป็นตัวช่วยในการลดการเกิดสิวได้ เกี่ยวนะคะ เกี่ยวเลย เพราะอันนี้คือการปรับสมดุลภายใน แต่ว่า Total Flora เขาไม่ได้ทานไปปุ๊บแล้ววิ่งไปเข้าห้องน้ำเลย เพราะเขาไม่ใช่ยาระบาย ไม่ใช่ยาถ่ายนะจ๊ะ เขาไม่ใช่ยาถ่าย ไม่ใช่ยาระบาย ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ทานปุ๊บถ่ายปั๊บ ต้องใช้เวลา แต่หลายคนไม่เข้าใจแบบ อยากจะได้อะไรที่แบบเร่งด่วน คืออะไรที่เร่งด่วน ถ้าเราสมมติว่าเรา ไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ แล้วเราไปทานพวกกลุ่มยาระบายอยู่บ่อยๆอะค่ะ มันจะส่งผลให้ลำไส้เราถูกกระตุ้นตลอดเวลา ทุกคนลองสังเกตไหม อันไหนใครมีปัญหาท้องผูก แล้วถ้าไม่ทานยาระบาย หรือไม่ทานพวกไฟเบอร์ ก็จะไม่ถ่าย โดยเฉพาะใครที่ ถ้าใครรู้จักกับคนไข้ที่เป็นเบาหวานน่ะ ก็อาจจะมีผลที่ทำให้เขาท้องผูกถ่ายยากนะคะ ลองแนะนำนะคะ ให้ทานโปรไบโอติกก็จะช่วยได้ ทานพรีไบโอติกก็จะช่วยได้ ซึ่งใน Total Flora มีทั้ง2อย่างเลย ทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งในไลฟ์นี้เนี่ย ใครที่อยากได้นะคะ เรามีจำนวนจำกัดนะคะ มาให้3สิทธิ์ในไลฟ์นี้นะคะ 3สิทธิ์ในไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ฟังว่าแต่ละท่านเนี่ยควรจะทานสูตรไหนนะ คือถ้าเป็นสูตรนี้สูตรสีม่วงเราเรียกว่าสูตร silver นะคะ คือสูตร silver เนี่ยจะมีปริมาณของจุลินทรีย์เนี่ยน้อยกว่าสูตรสีเหลือง ซึ่งสูตร silver เนี่ยเราจะเหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ วัย 50 up นะคะ คุณงามเนตรบอกว่าใช่เลย เป็นคนถ่ายยากมากนะคะ เริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ถ่ายยากเราไม่ขับถ่ายทุกวันเนี่ย จริงๆเราก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การเกิดมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ยิ่งแบบมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะคะ เพราะว่าหลายคนอะปวดท้องบ่อยท้องอืด เดี๋ยวก็ท้องเสียหลายคนก็เป็นโรคกระเพาะ หรือว่าเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับทางเดินอาหาร แต่พอไปตรวจสุดท้ายแล้วเจอมะเร็ง เจอเนื้องอกอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ เป็นความรู้นะที่เราควรที่เราจะต้องดูแลตัวเองกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย เราอย่าปล่อยให้ปัญหาแบบอาการท้องผูก อาการท้องผูกสลับท้องเสียเรื้อรังกลายเป็นแบบ สิ่งรบกวนใจเราเนาะเพราะว่าบางคนอะท้องผูกถ่ายไม่ออกก็ทำให้หงุดหงิดท้องอืดนะคะอะไรแบบนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นนะคะคืออย่างนี้นะวิธีทานคือง่ายมากนะคะใน1ซองเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่ผสมกันอยู่ในซองเดียวอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าเราอายุน้อยกว่า50เนี่ยให้เราทานสูตรสีเหลืองได้เลยเพราะว่าสูตรสีเหลืองเนี่ยเขามีปริมาณจุลินทรีย์ที่มากกว่าดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือฝากแบบญาติผู้ใหญ่ที่เรารู้จักให้ซื้อสีม่วงเพราะว่าสูตรสีม่วงใน1ซองเนี่ยจะมีปริมาณจุลินทรีย์ที่น้อยกว่าสูตรสีเหลืองดังนั้นเนี่ยในเคสผู้ใหญ่ที่อายุแบบ50 อัพเนี่ยนะคะคือถ้าเกิดว่าได้รับปริมาณจุลินทรีย์เข้าไปทีเดียวแบบมากเลยเนี่ยอาจจะทำให้ คือสมดุลร่างกายเราอะปรับไม่ทันนะคะดังนั้นก็จะแนะนำว่าท่านที่เป็นผู้ใหญ่แล้ววัย50 อัพนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ให้ทานสูตรสีม่วงแต่ว่าให้แบบทานมื้อละน้อยๆแล้วก็แบ่งทานเอาวันหนึ่งเราทาน2มื้อก็เป็นก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะสวัสดีค่ะพี่ต้าภัคพรและทุกท่านนะคะอ่ะอันนี้นะคะอันนี้นะอันนี้คือวัย50 อัพนะคะเหมาะที่จะทานสูตรนี้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเราวัยทำงานนะคะวัยทำงานก็ทานสูตรสีเหลืองได้สูตรสีเหลืองเนี่ยก็ทานวันละซองก็เพียงพอนะคะเราลองเริ่มปรับกันนะแล้วใครที่ได้ลองทาน Total Flora ไปอ่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะแล้วเราอ่ะจะมอบโปรโมชั่นให้กันกับคนที่อยากได้แล้วก็ได้ F ผ่านไลฟ์นี้กันนะคะแต่ว่ามีจำนวนจำกัดดังนั้นใครที่อยากได้กล่องเดียวไปลองทานก่อนซึ่งปกติอ่ะ1กล่องเนี่ย15ซอง885บาท แต่ในไลฟ์นี้เนี่ยลดไปเลยนะคะลดไปเลยเหลือ770นะคะใครอยากได้พิมพ์ B5 ค่ะ B5 นะคะส่วนใครบอกว่าอยากจะได้2กล่องเลยไหนๆอยากจะลองทานแล้วก็อยากจะทานต่อเนื่องให้ได้สักเดือนหนึ่งเลยหรืออยากจะซื้อไปฝากคุณแม่ด้วย1กล่องแล้วก็เราทานเองคู่กันแบบนี้ก็คละได้นะคะให้พิมพ์ B6 ส่วนใครที่พิมพ์ B6 เนี่ยจะเหลือแค่ 1,500 ถ้วนนะคะใครอยากเริ่มต้นลองทานกันนะคะลองเลยนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อการปรับสมดุลน่ะที่จะทำให้ กระบวนการ เขาเรียกกระบวนการขับถ่ายกระบวนการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆดีขึ้นนะคะลองเริ่มต้นกันนะอย่าไปทานยาระบายเลยอันนั้นมันเป็นแค่แบบสิ่งฉาบฉวยยาระบายอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นยาระบายที่ปลอดภัยก็ทานได้นะไม่ใช่ข้อห้ามอะไรเลยเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องกระตุ้นอยู่แบบนั้นน่ะมันก็จะไม่มีทางเลยที่ระบบขับถ่ายคุณจะกลับมาเป็นอัตโนมัติด้วยของเขาเองนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยคุณได้นะคะก็คือ Total Flora นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้คนที่ตอบถูกท่านที่ตอบถูกท่านแรกก็คือคุณชาตรีนะคะเดี๋ยวคุณชาตรีเลือกไป1กล่องนะคะว่าเราอยากได้สีอะไรสีเหลืองหรือสีม่วงนะคะเดี๋ยวรับไปเลยนะคะส่วนท่านไหนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะสั่งสีเดียวกัน2กล่องได้ไหมได้ค่ะก็พิมพ์ B6 ค่ะพิมพ์ B6 นะคะ ได้โค้ดละ3สิทธิ์ค่ะในไลฟ์นี้นะคะได้ค่ะถ้าใครที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วอยากได้เลยนะคะคุณพิมพ์ B6 กับ B5 B5 ก็คือ1กล่องจะเหลือ770จากปกติ885บาทนะคะเพราะในไลฟ์นี้เราเป็นไลฟ์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยก็จะให้โปรโมชั่นพิเศษกับท่านที่อยากได้แล้วก็จะได้เริ่มลองทานกันเลยในไลฟ์นี้เนาะเดี๋ยวเราจะได้จัดส่งสินค้ากันเลยนะคะแล้วก็ใครที่สั่ง Total Flora พ่วงกันกับสินค้า Welpano คุณจะได้สิทธิ์ส่งฟรี EMS นะคะแต่ถ้า Total Flora อย่างเดียวจะมีค่าจัดส่ง EMS 50 บาทนะคะก็ถ้าใครที่สั่งพร้อมกันกับ Welpano อยู่แล้วก็จัดส่งฟรีได้เลยนะคะจัดส่งฟรีได้เลยนะคะใช่ค่ะ B5 ก็คือลองกล่องเดียวนะคะ B5 ลองกล่องเดียวเดี๋ยววิวจะลองทานให้ดูก็คืออย่างนี้นะปกติวิวจะทานสีเหลืองก็คือทานคู่กันกับคอลลามอดีมากนะ สีเหลืองเนี่ยเป็นรสแอปเปิลเป็นรสแอปเปิลมะม่วงนะคะรสชาติเขาก็ คือกรอกปากนะวิธีทานก็คืออย่างนี้นะคะฉีกซองกรอกปากแล้วก็ค่อยดื่มน้ำตามอย่างนี้นะคะ รสชาติอ่ะหอมๆอ่ะเหมือนเราทานขนมอ่ะขนมหอมๆนะคะทานง่าย คือลองทานแบบตระกูลพรีไบโอติกโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยมาหลายยี่ห้อละ ก็คิดว่า Total Flora ทานง่ายสุดแล้วนะเอาจริงๆอันอื่นอาจจะแบบเหมือนยาแต่อันนี้เหมือนขนมแล้วทีนี้คือทำให้เราแบบ มีความร่วมมือที่อยากจะทานเพราะว่าอร่อยด้วยนะคะอร่อยเพราะว่าอยากกรอกปากแบบนี้นะคะ แล้วก็คือละลายในปากเลย ใช่ค่ะ ละลายในปากเลยแล้วก็รสชาติเขาหอม หอมนะคะคือรสสีเหลืองเนี่ยจะเป็นรสแอปเปิลมะม่วง ผสมกันจ้ะ ผสมกันอยู่ในซองเดียวไปเลยนะจ๊ะคือกลิ่นที่เราได้รับอะเขาจะหอมๆแบบเหมือนได้กินแอปเปิลอะค่ะเหมือนเราได้ทานแอปเปิลแล้วก็จะมีความหอมของมะม่วงหน่อยๆนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสูตรสีม่วงเผื่อใครอยากจะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เป็นรสโยเกิร์ตอันนี้ก็ทานง่ายเหมือนกันนะคะวิวลองชิมแล้วลองชิมเองทั้ง2สูตรทานง่ายเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากได้เป็นแบบสีเดียวกันเลย2กล่องก็ได้หรือจะคะสีก็ได้หรือจะซื้อลองกล่องหนึ่งก่อนก็ได้นะคะเราลองทานกันนะสัก2กล่องอ่ะวิวบอกเลยว่าโอเคถ้าเราทาน2กล่องแล้วเราดื่มน้ำตามนะ กรอกปากแล้วค่อยดื่มน้ำตามทีหลังนะคะกรอกปากแล้วค่อยดื่มน้ำตามทีหลังก็ได้ อร่อยนะคะเหมือนขนมอะ แล้วก็ทานง่ายละลายง่ายนะคะละลายในปากเลยนะคะ เราช่วยปรับสมดุลดังนั้นสิ่งที่เราได้รับจากการทาน Total Flora เอาที่แบบเห็นชัดเลยนะ เราจะขับถ่ายทุกวันเป็นปกติค่ะโดยที่เราไม่ต้องแบบกระตุ้นเขาแล้วเขาจะขับถ่ายทุกวันแต่ว่าไม่อย่างที่บอกนะไม่ใช่คุณทานวันนึงแล้วคุณอยากจะให้ถ่ายเลยถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่ท้องผูกมาก่อนใช่ไหมคะก็ต้องใช้เวลาสักอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ ก็จะเริ่มดีขึ้นเลยว่าเฮ้ย เราเริ่มกลับมาถ่ายเป็นปกติแล้วนะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งลำไส้ค่ะใช่ที่สำคัญเลยคือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็ที่ผลพลอยได้ที่เราอ่ะ ดูแลเรื่องผิวกันอยู่แล้วลดการเกิดสิวด้วยนะคะลดการเกิดสิวนะคะ Total Flora ช่วยลดการเกิดสิวได้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ได้ใช้สกินแคร์ Welpano อยู่แล้วนะคะคุณก็ทาน Total Flora เสริมได้เลยแล้วคุณจะรู้เลยว่าเขาจะเข้าไปช่วยจัดการที่ต้นเหตุค่ะต้นเหตุของการเกิดปัญหาผิวซึ่งหลายคนมองข้ามอันนี้คือเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามเพราะว่า เรื่องของท้องผูกบางคนลืมมองข้ามไปว่าอ๋อจริงๆเพราะว่าบางคนอ่ะท้องผูกแบบ นึกภาพออกไหมคะแบบบางคนท้องผูกติดต่อกันมาหลายปีแล้วอะจนลืมนึกไปเลยว่าจริงๆแล้วเราท้องผูกมานานแล้วเนาะนะคะจนหลายคนกลายเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆไม่ปกตินะคะดังนั้นเราแจกโค้ดในไลฟ์นี้นะคะ30ใครอยากได้พิมพ์เลยค่ะ B5 นะคะก็คือกล่องเดียวเหลือ770จากปกติ885บาท1กล่องมี15ซองเรากินถ้าเราทานสีเหลืองก็วันละซองก็ได้นะวันละซองก็โอเคแล้วแต่ถ้าซื้อไปให้ญาติผู้ใหญ่หรือซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ให้ท่านทานสีม่วง1ครั้งละ1ซองวันละ2ครั้งค่ะก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเนาะลองกันนะคะ ส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ในการที่เราจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของเรานะคะเป็นห่วงทุกคนนะคะส่วนใครที่อยากได้รับบริจาคแอลกอฮอล์นะจ๊ะเป็นกรดไหลย้อนทานได้นะอ๋อลืมบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่าเป็นกรดไหลย้อนทานได้ไม่มีผลระคายเคืองกระเพาะนะคะไม่มีผลระคายเคืองกระเพาะด้วยนะคะอันนี้ดีตรงนี้ล่ะค่ะ เหมือนขนมอะเราก็แบบรสชาติอร่อยอะทำให้เราแบบมีความร่วมมือที่อยากจะทานเนาะ ใช่ค่ะ เป็นกรดไหลย้อนทานได้เป็นโรคกระเพาะทานได้ท้องอืดท้องเฟ้อทานได้ท้องผูกสลับท้องเสียลำไส้แปรปรวนทานได้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอเอะอะป่วยง่ายเอะอะ เป็นหวัดง่ายนะคะทานได้เลยสิวขึ้นบ่อยสิวขึ้นจากปัญหาต้นเหตุของการเครียดสะสมจึงทำให้ท้องผูกเริ่มทานกันนะคะเริ่มปรับสมดุลกันนะคะ แล้วก็คืองานวิจัยอ่ะเขาบอกชัดเจนเลยว่า คนที่ทาน Total Flora ทานต่อเนื่องนะคะทาน Probiotic Prebiotic อย่างต่อเนื่องเนี่ยสมดุลในร่างกายเราอ่ะจะดีนะคะเพราะอย่างที่บอกเลยคือ เรื่องของระบบการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอ่ะการเติมพรีไบโอติกเข้าไปการเติมโปรไบโอติกเข้าไปในร่างกายเขาไม่ได้มีอยู่ในอาหารทั่วๆไปอย่างเช่นสมมติว่าเราทานส้มอันนี้ก็จะให้วิตามินซีใช่ไหมแต่ว่าอย่างในส้มอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะให้เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นโปรไบโอติกได้ดังนั้นเนี่ยโปรไบโอติกก็จะได้จากการที่เราอ่ะทานเข้าไปเท่านั้นเลยนะคะทานเข้าไปเท่านั้นเลยนะคะ โปรโมชั่นเราแจกโปรโมชั่นให้ในไลฟ์นี้นะคะช่วงเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เราอันนี้ชื่อว่า Total Flora มีอยู่2สูตร สูตรสีเหลืองก็เหมาะกับในวัยทำงานอย่างเรานะคะ หรือว่าเด็กๆนะคะ เด็กๆวัยรุ่นนะคะ10ขวบ ถ้าคุณแม่อยากจะซื้อให้น้องทาน สมมติว่าน้องไม่ค่อยกิน น้องไม่ค่อยทานผักสมมตินะคะ น้องไม่ค่อยทานผักแล้วน้องแบบท้องผูกนะคะ น้องบ่นท้องผูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณแม่ซื้อให้น้องทานได้ด้วย สูตรสีเหลืองนะ สูตรสีม่วงเหมาะกับวัย50 up เราเรียกว่าเป็นสูตร silver เผื่อใครจะซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ เผื่อใครจะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ ปกติกล่องละ885 บาท แต่ในช่วงเปิดตัวนี้ แล้วใครที่พิมพ์โค้ดทันในไลฟ์นี้จะเหลือแค่770นะคะ ดังนั้นคุณจะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ ทันที ลดไปทันทีเลยกล่องละ115 บาท ใครอยากลอง1กล่องก่อน ให้คุณพิมพ์ว่า B5 ค่ะ B5 นะคะ จะเหลือ770นะคะ แล้วก็ค่าส่ง EMS 50 บาท แต่ถ้าเราสั่ง Total Flora ร่วมกันกับผลิตภัณฑ์อื่นของ Welpano นะคะ อะไรก็ได้ค่ะ ก็จะส่งฟรี EMS เลย แต่ว่าถ้าใครอยากจะลอง2กล่องก่อนนะคะ แบบอยากลอง2กล่องอาจจะคละสีก็ได้อย่างละกล่อง หรืออยากจะเลือกสีเดียวกันเลย2กล่องก็ได้ ลดไปอีก จะเหลือแค่2กล่อง 1,500 ถ้วน นะคะ 2กล่อง 2กล่องจะเหลือ 1,500 ถ้วนนะคะ แล้วก็ค่าส่ง EMS 50 บาทเช่นกันนะคะ ใครที่อยากได้พิมพ์เลยค่ะ B5 กับ B6 นะคะ อยากลองกล่องเดียวก่อน พิมพ์ B5 ค่ะ อยากลอง2กล่องเลย พิมพ์ B6 นะคะ แต่เชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้ลองทานไป ทุกคนจะกลับมา feedback ว่าดีจังเลยนะคะ ดีใจที่ได้รู้จักกับ Total Flora จะทำให้กระบวนการขับถ่ายของทุกคนดีขึ้น ปลอดภัย เห็นผล มีประสิทธิภาพ เพราะว่า Total Flora เนี่ยเรา ได้รับ นวัตกรรมที่เป็น Syntec นะคะ นวัตกรรม Syntec นี้เนี่ยไม่ได้มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปนะคะ แต่มีอยู่ใน Total Flora ซึ่ง Syntec เนี้ยเขาจะเป็นตัวช่วยที่คือ เขาการันตีมาแล้วว่าจะเป็นตัวพาที่ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไปถึงอยู่บริเวณลำไส้เราได้อย่างแท้จริงนะคะ ไม่ถูกกรดในกระเพาะต่างๆเนี่ย ทำลายก่อนนะคะ ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นผลกันเลย ใครที่ได้ลองทานกันนะคะ ทุกคนลองดูนะ แล้วลองเริ่มต้นกันนะคะ เขาเรียกว่า เกิดประโยชน์ แล้วก็มีอะไรดี เราก็อยากจะมาบอกต่อๆกันเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้ามนะคะ ก็เลยอยากจะมาสรุปเป็นความรู้ให้ในไลฟ์นี้นะคะ อยากจะมาสรุปเป็นความรู้ให้ในไลฟ์นี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ พิมพ์เลยนะคะ 3 สิทธิ์ในไลฟ์นี้นะคะ เมื่อกี้มา1สิทธิ์แล้วนะคะ B5 ค่ะ ก็คือ1กล่องเหลือ770นะคะ B6 ก็คือ2กล่องเลยเหลือ 1,500 นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานต่างๆนะคะ Welpano เปิดบริจาค แอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งเราผลิตมาในล็อตนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่เราจะได้ช่วยเหลือและแบ่งปันชุมชนนะคะ เราบริจาคแอลกอฮอล์1แกลลอนเนี่ยบรรจุ 1 ลิตรนะคะ เราอ่ะจะบริจาคให้หน่วยงานละ 5 แกลลอนนะคะ แต่ถ้าหน่วยงานไหนแบบมีคนเยอะนะคะ ก็สามารถ request ได้ว่าอยากได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามากสุดเนี่ยให้ได้หน่วยงานละไม่เกิน 10 แกลลอนเนาะ เราแบ่งๆกันนะคะ ให้กระจายกันอย่างทั่วถึง ให้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้นะคะว่ารับบริจาคแอลกอฮอล์นะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงาน WELPANO จะติดต่อกลับไปเพื่อขอชื่อที่อยู่นะคะโอเคค่ะสำหรับในไลฟ์นี้นะคะ ก็มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ส่วนใครที่ จะปรึกษาปัญหาผิวเกี่ยวกับ WELPANO นะคะ เผื่อว่าใครที่อาจจะเคยดูไลฟ์นี้ละติดตามมาในหลายๆไลฟ์หรือติดตามเพจนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ item ไหนดี หรือยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้อะไรดีนะคะ ให้คุณ พิมพ์คำว่าสนใจที่ใต้ไลฟ์ได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปแนะนำนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะ หรือท่านใดอ่ะที่ อยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ ไม่กล้าถามใต้ไลฟ์ก็ให้ทักไลน์เข้ามานะคะ ก็จะปรึกษาเป็นการส่วนตัวได้เลย มีแอดนะคะแล้วตามด้วย WELPANO นะคะ พิมพ์ติดกันได้เลยนะคะ ทางไลน์ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณชาตรีติดต่อรับรางวัลด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในไลฟ์นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนติดดาวนะคะ ให้เห็นโพสต์ก่อนใครนะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์เราจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ